บอกความกวนส้นตีนของเพื่อนแต่คนที่ทำ YouTube ด้วยกันหน่อย ถ้าจะให้บอกว่ามีเพื่อนคนไหนกวนส้นตีน ก็คงจะเป็นช่องโมโมจิเนี่ยแหละค่ะ กวนส้นตีนสุดละ อยู่ที่โรงเรียนก็กวนนิดหน่อยนะ คือพูดง่ายๆนะ ที่โรงเรียนเราไม่ค่อยมีเพื่อนกวนส้นตีนอย่างโมโมจิเลยค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อคำพูดมัน ไม่จริง นี่กูตีขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้อ 7 เปิดหน้าหน่อยบักเพื่อน โอเคได้ทำเพื่อคนดูนะคะ ให้ดูแค่แป๊บเดียวนะจ๊ะ
เต้ยเปิดจริงเหรอวะโอ้โหเพื่อนพูดแค่พูดเล่นๆเองนะ เพื่อนใจกล้าสุดๆค่ะ
จ๊ะ 8 กอดดิฉัน ไม่
ทำไม ทำไมไม่กอด
ข้อ 9 กอดตัวละครทุกคนในกาชา คือว่ามันเยอะมากเลย งั้นขอข้ามนะคะข้อนี้ ข้อ 10 เต้นกลางห้างไม่ไหวมั้งคะ เราขอท้าคุณกลับนะคุณโมโมจิ ให้คุณเต้นกลางห้างนะคะ
มันมีการท้ากลับด้วยเหรอ ทำให้ก็ได้ เห็นแก่น้องๆนะ